สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Smart Life วัยเกษียณนะคะกับดิฉันเพ็ญศิริปัญญารชุนนะคะที่จะมาบอกเล่าเรื่องราวสาระดีๆเกี่ยวกับผู้สูงวัยให้ฟังกันเช่นเคยนะคะท่านผู้ฟังทราบไหมคะว่าองค์การสมัชชาใหญ่ของสหประชาชาติเนี่ยมีมติกำหนดให้ทุกๆวันที่สิบห้าของเดือนมิถุนายนของทุกปีนะคะเป็นวันยุติความรุนแรงต่อผู้สูงอายุโลกนะคะโดยเขามีการรณรงค์แล้วก็เปิดโอกาสให้คนในชุมชนต่างๆในทุกประเทศทั่วโลกเลยนะคะยืนหยัดร่วมกันในการที่จะต่อต้านการละเมิดแล้วก็การปฏิบัติ ที่รุนแรงนะแล้วก็การละเลยผู้สูงอายุนะ ในสังคมโลกของเรานะแม้แต่ในบ้านเมืองเราเองนะก็มีการ จัดประเภทของประชากรออกเป็นกลุ่มๆถ้าใครเคยได้ยินนะก็มีข่าวการรณรงค์จากทางกระทรวงสาธารณสุขบ้านเรานะเขาก็มีการ จัดแบ่งกลุ่มประชากร ออกเป็นหลายๆกลุ่มที่ ที่แตกต่างกันที่จำเป็นจะต้องได้รับความดูแลที่แตกต่างกันนะเราก็จะได้ยินกลุ่มหนึ่งนะที่เขาพูดถึงกันมากที่สุดเลยก็คือกลุ่มเปราะบางนะ กลุ่มเปราะบางหมายถึง กลุ่มประชากรกลุ่มไหนบ้างนะกลุ่มเปราะบางก็จะมีเช่นกลุ่มเด็กเล็กที่อยู่ในวัยพึ่งพิงนะคะที่ต้องการ จำเป็นจะต้องมีผู้ปกครองดูแลอยู่หรือว่าพวกกลุ่มเด็กยากจนที่ไร้โอกาสทั้งหลายนะกลุ่มผู้สูงอายุก็เป็นกลุ่มหนึ่งในกลุ่มเปราะบางเช่นกันนะกลุ่มประชากรที่ได้โอกาสทางเศรษฐกิจนะพวกกลุ่มชาติพันธุ์ชนกลุ่มน้อยต่างๆหรือผู้ที่ไม่มีหลักประกันสุขภาพไม่มีสวัสดิการไม่มีสามสิบบาท แล้วก็กลุ่มพวกเร่ร่อนไร้บ้านนะคะรวมถึงกลุ่มผู้ที่มีภาวะเจ็บป่วยเรื้อรังหรือผู้เจ็บป่วยทางจิตพวกนี้เป็นกลุ่มเปราะบางหมดเลยนะผู้สูงอายุก็ เอ่อเป็นกลุ่มที่ เป็นกลุ่มเปราะบางที่มีความเสี่ยงในการที่จะถูกกระทำหรือถูกทำร้ายจากสังคมได้เช่นกัน นะคะเพราะฉะนั้นเอ่อใน ในสังคมในปัจจุบันนี้เราก็เลยต้องจำเป็นจะต้องมีการรณรงค์ให้เอ่อมีการ ระมัดระวังในการเรื่องเรื่องที่ผู้สูงอายุจะถูกทำร้ายเพราะว่าจำนวนผู้สูงอายุอย่างที่เราทราบก็จะเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆในทุกๆประเทศนะคะ เขาก็จะมีการแบ่งประเภทของการทำร้ายหรือการล่วงละเมิดในผู้สูงอายุออกไปในหลายๆรูปแบบนะคะรูปแบบที่พบเจอกันมากที่สุดก็คือการล่วงละเมิดทางจิตใจ ล่วงละเมิดทาง ด้านกายภาพนะคะทางด้านการเงินแล้วก็การละเลยที่เราพบเห็นกันบ่อยๆมีอะไรบ้างเรามาดูกันเลยนะเรื่องแรกที่ จะเจอกันมากเหมือนกันก็คือในเรื่องของการทำร้ายร่างกายนะ การทำร้ายร่างกายก็คือการกระทำที่ ผู้กระทำนี่มีเจตนาทำให้ผู้อื่นเกิดความเจ็บปวดหรือบาดเจ็บหรือจะเป็นการข่มขู่ รวมถึงการ ทำร้ายร่างกายในทุกรูปแบบเลยนะในสังคมบ้านเราเองนะเราก็จะพบได้ว่าเราจะเห็นข่าวกันอยู่เป็นประจำนะคะว่าเอ่อมีคนที่ทำร้ายร่างกายผู้สูงอายุนะแล้วส่วนใหญ่ที่เราจะพบเจอก็คือคนที่เป็นผู้ทำร้ายเนี่ยก็คือคนในครอบครัวเดียวกันนี่เองนะคะคนใกล้ชิดผู้สูงอายุ แล้วก็สาเหตุของการทำร้ายก็จะมี หลายเรื่องเหมือนกันนะสาเหตุที่พบมากที่สุดก็คือเรื่องของการบันดาลโทสะของลูกหลานนะ หรือแม้กระทั่งคู่ชีวิตเองการทำร้ายร่างกายก็อาจจะทำร้ายร่างกายโดยอารมณ์ชั่ววูบนะทีเนี้ยสาเหตุที่ทำให้เกิดการทำร้ายร่างกาย ผู้สูงอายุส่วนใหญ่นะเกิดจากอะไรบ้างเรื่องแรกเลยก็คือเรื่องของยาเสพติดนะ ในบ้านไหนที่มีลูกหลานติดยาติดกัญชาติดเหล้า นะคะก็อาจจะ ทำให้เกิดการขาดสตินะลูกหลานก็จะลงไม้ลงมือกับผู้สูงอายุในบ้านที่ ก็เป็นผู้เปราะบางนะคะไม่มีทางสู้เรื่องนี้เห็นกันบ่อยมากๆนะเพราะลูกหลานบางทีเมาสุราอาละวาดทุบตีพ่อแม่ปู่ย่าตายายเลือดตกยางออกกันหรือแม้กระทั่งถึงเสียชีวิตก็มีนะคะ สาเหตุที่สองคือการข่มขู่ขอเงิน ขอเงินผู้สูงอายุบ้างขอเงินพ่อแม่เอาไปไหนเอาไปเล่นการพนัน นะคะ ก็ถ้าไม่มีให้หรือมีไม่พอก็จะเกิดบันดาลโทสะก็จะถูกทุบตีได้นะคะ หรืออาจจะเกิดจากการถกเถียงกันนะคะพูดจาไม่เข้าหูกันแล้วก็บันดาลโทสะ ผู้ที่ถูกทุบทุบตีก็คือผู้สูงอายุนั่นแหละนะคะ หรืออาจจะเกิดจากความเครียดจากการดูแล สาเหตุนี้ก็เกิดขึ้นได้บ่อยมากๆเลยนะซึ่งบางครั้ง คนที่ลงมือกระทำ คือลูกหลานเนี่ยที่ทำร้ายผู้สูงอายุเนี่ยก็ทำไปด้วยอารมณ์ชั่ววูบจริงๆนะลืมตัว อาจจะเกิดจากความเหนื่อยล้านะบางคนที่เป็นผู้ดูแลผู้สูงอายุที่ต้องดูแล กันทั้งวันทั้งคืนเนี่ยบางทีก็พอเหนื่อยมากๆมีอารมณ์หงุดหงิดนะก็อาจจะบันดาลโทสะแล้วก็ลงไม้ลงมือกับผู้สูงอายุได้เหตุการณ์นี้พบบ่อยในกรณีของการดูแลผู้สูงอายุที่เป็นผู้ป่วยสมองเสื่อมหรือผู้ป่วยอัลไซเมอร์ที่ ผู้สูงอายุหรือผู้ป่วยเองเนี่ยอาจจะมีอาการ ดื้อรั้นนะไม่พูดไม่เข้าใจผู้ดูแลก็อาจจะ เหนื่อยล้านะสติขาดไปก็เกิดความโมโหลงไม้ลงมือกัน ส่วนใหญ่แล้วเมื่อผู้ดูแลได้สตินะก็จะรู้สึกผิดมากๆกับเหตุการณ์ที่ได้กระทำไป นะคะอันนี้ก็จะพบเจอกันได้เยอะเหมือนกัน การทำร้ายร่างกายเนี่ยนะนอกจากจะเป็นการทำร้ายถึงตัว ของผู้สูงอายุแล้วเนี่ยเขายังหมายรวมถึงการที่ กักขังผู้สูงอายุไว้ในห้องหรือในอาคารนะคะหรือการ ใช้สารพิษบางอย่างที่ไม่ถูกต้องกับผู้สูงอายุอันนี้ก็ถือเป็นการทำร้ายร่างกาย เหมือนกันนะคะอันนี้เป็นในหมวดของการทำร้ายร่างกาย นอกจากทำร้ายร่างกายแล้วผู้สูงอายุก็จะถูกล่วงละเมิดทางด้านจิตใจหรืออารมณ์อันนี้ก็เจอกันเยอะมากๆเลยนะ ก็จะถูกคุกคามโดยเจตนาหรือ เอ่อการกระทำที่ทำต้องการที่จะทำให้ผู้สูงอายุเกิดความหวาดกลัว นะคะหรืออาจจะทำให้ผู้สูงอายุรู้สึกโดดเดี่ยวนะคะทำให้เกิดความรู้สึกอับอายนะคะอันนี้ก็ถือเป็นการล่วงละเมิดทางจิตใจเหมือนกัน นะคะเรื่องนี้อาจจะไม่ได้หมายถึงการใช้กำลังแต่อาจจะเป็นการพูดข่มขู่ แล้วก็พบมากเหมือนกันว่าคนที่ข่มขู่เนี่ยก็คือคนในครอบครัวของตัวเองนะที่พบบ่อยก็คือลูกหลานนะ โดยเฉพาะผู้สูงอายุที่ต้องพึ่งพิงลูกหลาน เช่นต้องอาศัยอยู่กับลูกหลานต้องให้ลูกหลานเป็นคนออกเงินช่วยเหลือดูแลค่ากินอยู่ให้นะหรือแม้กระทั่งพาไปหาหมอพาไปรักษาพยาบาล ซึ่งผู้สูงอายุส่วนใหญ่ก็จะเกิดความเกรงใจลูกหลานเนาะกลัวว่าถ้าทำอะไรไม่ถูกใจลูกหลานก็จะไม่เลี้ยงดูไม่พาไปหาหมอ หรืออาจจะโดนลูกหลานข่มขู่หรือแม้กระทั่งการ ปล่อยให้ผู้สูงอายุอยู่อย่างโดดเดี่ยวไม่ดูแลอันนี้ก็ถือเป็นการละเมิดทางจิตใจหรืออารมณ์ได้นะคะ การพูดล่วงละเมิดด้วยวาจาเช่นการกดดันการกลั่นแกล้ง หรือแม้กระทั่งการทำร้ายสัตว์เลี้ยงของผู้สูงอายุนี่ก็ถือเป็นการ ละเมิดทางจิตใจและอารมณ์ด้วยนะคะ อีกเหตุการณ์หนึ่งที่เจอได้ก็คือการล่วงละเมิดทางเพศนะอันนี้ เกิดจากการที่บังคับให้เกิดปฏิสัมพันธ์ทางเพศโดยที่ผู้สูงอายุไม่ยินยอมแล้วก็ถูกบังคับขู่เข็นอันนี้เป็นเรื่องที่เราคิดว่าไม่น่าจะเกิดขึ้นในสังคมเราแต่กลับ มีพบได้เหมือนกันโดยเฉพาะผู้สูงอายุที่เป็นเพศหญิงที่อาจจะอยู่ตัวเองอยู่ด้วยตัวเองลำพังหรืออาจจะยากจนแล้วก็อาจจะถูกล่วงละเมิดทางเพศจากคนรู้จักคนข้างบ้านที่มีกำลังมากกว่านะแล้วซึ่งเราก็เคยเห็นข่าวที่ใน สื่อต่างๆอยู่แล้วเหมือนกันนะซึ่งอันนี้ก็ไม่ควรจะเกิดขึ้นเลยแต่ก็เกิดขึ้นบ่อยนะคะ อีกลักษณะหนึ่งคือการละเลยละทิ้งอันนี้ก็คือการที่ลูกหลานอาจจะไม่ได้ใส่ใจในการดูแลผู้สูงอายุนะละเลยในการจัดหาสิ่งจำเป็นพื้นฐานเช่นอาหารเสื้อผ้าที่อยู่อาศัยการรักษาพยาบาล แล้วก็ขัดขวางไม่ให้ผู้อื่น เนี่ยมาดูแลด้วยนะผู้สูงอายุบางคนนะอาจจะไม่มีลูกนะอยู่กันสองคนสามีภรรยาถ้าคนใดคนหนึ่งจากไปก็จะเกิดปัญหาที่ไม่มีคนดูแล แล้วเวลาเกิดโรคภัยไข้เจ็บหรือต้องเป็นผู้ป่วยติดเตียงอันนี้ก็จะยิ่งยากลำบากก็จะถูกละเลยละทิ้งจากญาติพี่น้องต่างๆได้นะคะ อีกเรื่องหนึ่งก็คือการถูกละเมิดทางสังคม อันนี้อาจจะเป็นลักษณะของการบังคับให้ผู้สูงอายุแยกตัว หรือหยุดกิจกรรมที่ผู้สูงอายุมีต่อสังคม เช่น ไม่ให้คบกับเพื่อน ไม่ให้พูดกับคนในครอบครัว แยกตัวออกจากสังคม ไม่ให้รับสารต่างๆ ไม่อนุญาตให้ใช้โทรศัพท์ นะคะ แล้วก็ไม่ให้ผู้สูงอายุออกไปงานสมาคมสังสรรค์ใดๆนะคะ บังคับให้แยกตัวออกจากสังคม ซึ่งอันนี้มันจะเปิดโอกาสให้เกิดการล่วงละเมิด ในเรื่องอื่นๆต่อไป เหตุการณ์นี้อาจจะพบได้ไม่บ่อยนักในสังคมไทย เพราะส่วนใหญ่แล้วสังคมไทยเราก็ยังคงเป็นสังคมที่ถ้อยทีถ้อยอาศัยนะ เราก็ไม่ค่อยมีกลุ่มอิทธิพลมืดสักเท่าไหร่ อีกการล่วงละเมิดหนึ่งที่เจอกันบ่อยมากก็คือการล่วงละเมิดทางการเงินนะ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เป็นปัญหามากในสังคมไทยโดยเฉพาะการที่ผู้สูงอายุถูกหลอกลวงจากกลุ่มมิจฉาชีพนะ อันนี้แทบจะเกิดขึ้นรายวันเลยนะ เพราะว่าผู้สูงอายุมีจุดอ่อนในเรื่องของ เอ่อการใช้เทคโนโลยีเนาะ แล้วก็ถูกหลอกได้ง่าย ข่าวที่เพิ่งเกิดขึ้นล่าสุดเลยก็เช่น ก็ได้ยินข่าวมาว่าอย่างผู้สูงอายุ รายหนึ่งอายุแปดสิบกว่าปีแล้วเป็นข้าราชการเกษียณมีเงินเก็บหลายล้านบาทเลยนะ แล้วก็มีบ้านมูลค่าหลายล้านเหมือนกันก็ ถูกแก๊งมิจฉาชีพนี่แหละหลอกลวงไปโอนเงินในบัญชีทั้งหมดพร้อมกับเอาบ้านไปจำนองจนหมดเนื้อหมดตัว เพราะว่าอยู่บ้านคนเดียวนะลูกก็ไปทำงานต่างประเทศ อันนี้ก็เศร้ามากนะ แล้วก็ เจอกันบ่อยมากจริงๆในกลุ่มผู้สูงอายุนะคะ แล้วอีกเรื่องหนึ่งก็คือการล่วงละเมิดทางการเงินในอีกรูปแบบหนึ่งก็คือการถูกขโมยเงินหรือทรัพย์สินนะคะ หรือการถูกควบคุมทางด้านการเงิน เหตุการณ์นี้ส่วนใหญ่ผู้กระทำก็คือลูกหลานใกล้ชิดนะ เช่นข่มขู่ให้โอนเงินในบัญชีมาให้ไม่งั้นจะไม่เลี้ยงดู หรือขโมยเอาเงินเอาทองไปนะ อันนี้ก็นอกจากลูกหลานแล้วก็อาจจะมีพวกลูกจ้างในบ้านที่อาจจะแฝงตัวมา เป็นพวกมิจฉาชีพแฝงตัวมาอยู่ในบ้านแล้วก็แอบขโมย ของมีค่าจากผู้สูงอายุที่เก็บเอาไว้อย่างเงี้ย ก็ ก็เจอมา นอกจากนั้นการล่วงละเมิดทางการเงินที่อาจจะเจอได้บ่อยก็คือ เอิ่ม เช่นเอาบัตรเครดิตของผู้สูงอายุไปใช้นะคะ หรือการบังคับให้บอกรหัสผ่านดิจิทัล หรือการกดดันให้ส่งมอบทรัพย์สินส่วนตัว เช่นเครื่องประดับหรือแม้กระทั่งข่มขู่ให้โอนทรัพย์สินบางอย่างให้นะ โอนมรดกให้โดยที่ผู้สูงอายุไม่เต็มใจ หรือบังคับให้เปลี่ยนแปลงเจตจำนง หรือชื่อผู้รับมรดกอะไรอย่างเงี้ย ก็มีการข่มขู่ผู้สูงอายุกัน ก็พบเจอกันได้บ่อย การทำร้ายหรือการล่วงละเมิดผู้สูงอายุที่กล่าวไปก็เห็นนะคะ ว่าเราก็จะเห็นว่ามันมีหลายรูปแบบเลย ซึ่งบางครั้งอาจจะเกิดขึ้นเพียงครั้งเดียว หรืออาจจะเกิดขึ้นหลายๆครั้ง ซึ่งก็มีความรุนแรงแตกต่างกันไปจากมากไปหาน้อยนะคะ แล้วก็ อย่างที่บอกก็คือผู้ผู้ที่กระทำส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะเป็นคนที่รู้จักใกล้ตัวญาติพี่น้องเพื่อนฝูงนะคะ แล้วก็ เขามีการทำสำรวจสถิติด้วยว่าผู้ที่ถูก ทารุณหรือถูกละเมิดเนี่ยผู้สูงอายุส่วนใหญ่จะเป็นผู้หญิงมากกว่าผู้ชายนะคะมีผู้หญิงประมาณ แปดสิบ ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ผู้ชายก็จะถูกละเมิดหรือถูกทำร้ายอยู่ประมาณ สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วก็ กลุ่มพวกหลากหลายทางวัฒนธรรมหรือกลุ่ม แอล จี บี ที คิว นี้ก็มีความเสี่ยงเยอะมากเหมือนกันนะคะ โดยเฉพาะกลุ่มผู้สูงอายุที่อยู่ในประเทศยากจนนะอย่างในประเทศที่พัฒนาแล้วเนี่ยอย่างประเทศออสเตรเลียเขาก็มีการสำรวจกันเหมือนกันว่า ก็ไม่น้อยเหมือนกันนะคะผู้สูงอายุในบ้านบ้านเมืองเขาที่ถูกละเมิดเนี่ยพบถึง สิบสี่จุดแปด หรือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของผู้สูงอายุที่มีอายุเกินกว่า หกสิบห้า ปีเนี่ยเขาบอกว่า ก็ถูกล่วงล่วงละเมิดหรือถูกทำร้าย ในช่วงหนึ่งปีที่ผ่านมา ประเทศไทยเราก็มีการสำรวจเหมือนกันนะคะเราก็พบว่าผู้สูงอายุที่ถูกละเมิดทางจิตใจเนี่ยสูงที่สุดเลยก็คือส่วนใหญ่แล้ว ผู้สูงอายุไทยเราจะถูกหลอกในเรื่องของทรัพย์สินนะถัดมาก็เป็นเรื่องของการทำร้ายร่างกายการทอดทิ้งการล่วงละเมิดทางเพศนะโดยเฉพาะผู้สูงอายุที่อยู่คนเดียวไม่มีลูกหลานเนี่ย นะคะแล้วก็ปัจจัยที่มาเสริมก็คือพวกปัจจัยทางด้านความยากจนทั้งหลายนะคะ นอกจากที่บ้านแล้วที่ผู้สูงอายุจะถูกทำร้ายหรือถูกละเมิดเนี่ย เอ่อจริงๆแล้วอีกสถานที่หนึ่งที่พบกันบ่อยมากก็คือศูนย์ดูแลผู้สูงอายุนะซึ่งอันนี้เกิดในประเทศต่างๆทั่วโลกเลยนะเพราะเดี๋ยวนี้ผู้สูงอายุก็ ถูกส่งไปอยู่ที่ศูนย์ดูแลเพิ่มมากขึ้นนะ ซึ่งในในศูนย์ดูแลเนี้ยก็จะมีทั้งที่มีคุณภาพแล้วก็ไม่มีคุณภาพนะถ้าเราจำเป็นที่จะต้องพาผู้สูงอายุในครอบครัวของเราไปอยู่บ้านพักคนชราหรือศูนย์ดูแลผู้สูงอายุเนี่ยก็จำเป็นที่จะต้องคอยตรวจสอบคุณภาพการให้บริการอย่างละเอียดนะดูในเรื่องของสภาพความเป็นอยู่ของผู้สูงอายุเองทั้งด้านร่างกายจิตใจนะเช่นเวลาไปเยี่ยมก็ดูว่า มีอะไรผิดปกติหรือเปล่าผอมลงไหมมีความวิตกกังวลหรือหวาดกลัวอะไรหรือเปล่านะคะก็อาจจะต้องพูดคุยกับผู้สูงอายุที่ยังสื่อสารได้นะว่าอยู่สุขสบายดีไหมนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือ เอ่อก็พบเจอบ่อยเหมือนกันที่มีการข่มขู่จากผู้ดูแลในศูนย์เองนะคะซึ่งผู้สูงอายุบางท่านก็อาจจะไม่กล้าที่จะพูดอะไรนะทีนี้เรามาสังเกตดู กันนะคะว่าสัญญาณเตือนที่ เอ่อผู้สูงอายุถูกทำร้ายเนี่ยที่เราจะพอสังเกต ได้เนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ อันแรกคือเราดูที่สัญญาณทางกายภาพ ของการถูกทารุณกรรมในผู้สูงอายุก่อนนะคะคือบางทีเนี่ยเวลาที่ผู้สูงอายุมีปัญหาในเรื่องของสุขภาพเราอาจจะถูกมองข้ามไปว่าเป็นปัญหาของวัยบ้างละนะคะเป็นเรื่องของภาวะสมองเสื่อม นะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของอารมณ์เนี่ยบางทีก็ถ้าเกิดขึ้นแล้วมันอาจจะถูกเพิกเฉยจากคนในครอบครัวบ่อยครั้งที่ผู้สูงอายุที่ถูกทำร้ายก็ไม่ได้รับความช่วยเหลือนะคะอาจจะเนื่องจากว่าอาจจะสื่อสารไม่ได้หรือถูก เอ่อแยกตัวออกไปนะคะอันนี้ก็เอ่อเป็นข้อจำกัดอย่างหนึ่งที่ทำให้เรามองเห็นได้ยากนะแต่ยังไงก็แล้วแต่ก็มีสัญญาณที่จะพอช่วยให้ลูกหลานเนี่ยนะคะเอ่อสามารถที่จะสังเกตได้ว่า เอ่อผู้สูงอายุ ถูกทำร้ายหรือเปล่านะวิธีการสังเกตง่ายๆก็มีหลายวิธีนะ เอ่อในเรื่องแรกก็คือเราก็สังเกตพฤติกรรมจากผู้สูงอายุก่อนถ้าเราพบว่าผู้สูงอายุ เอ่อที่อยู่ในบ้านเราเองหรือผู้สูงอายุที่เรารู้จักเกิดความผิดปกตินะเช่นทางด้านจิตใจเนาะเช่นอาจจะอยู่ดีก็เกิดความกลัวหรือเกิดความภาวะซึมเศร้านะคะเกิดความวิตกกังวลสับสนหรือ เอ่อมีความว้าเหว่นะคะ อันนี้ก็อาจจะเป็นสัญญาณหนึ่งที่จะทำให้เราคอยสังเกตได้ว่าจิตใจของท่านไม่ปกติแล้วบางครั้งเนาะเวลาที่เราจ้างผู้ดูแล มาดูแลผู้สูงอายุที่บ้านเนี่ยแล้วเราก็เอ่อ ไม่มีเวลามาดูแลเองอันนี้ก็จะทำให้ผู้สูงอายุเกิด กระทบทางจิตใจได้เหมือนกันนะอาจจะรู้สึกโดดเดี่ยวว้าเหวนะคะ ทีนี้นอกจากประเมินทางด้านจิตใจแล้วเราประเมินทางด้านร่างกายของผู้สูงอายุเช่นถ้าเราพบว่าผู้สูงอายุมีสภาพร่างกายที่เปลี่ยนแปลงไปเช่นน้ำหนักตัวลดลงอย่างรวดเร็วเลยนะคะรู้สึกว่า ขาดสารอาหารหรือสุขภาพอนามัยไม่ค่อยดีมีอาการเจ็บป่วยมากขึ้นหรือแม้กระทั่งเห็นพวกรอยฟกช้ำต่างๆเกิดขึ้นตามแขนตามขาโดยที่ไม่มีสาเหตุชัดเจนนะหรืออาจจะมีรอยกัดรอยบาดแผลรอยไหม้ นะหรือมีอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นทำให้กระดูกหักหรือข้อมือเคล็ดแบบที่อธิบายไม่ได้นะคะ หรือมีการใช้ยามากเกินไป แม้กระทั่งผู้ป่วยติดเตียงที่อาจจะไปอยู่ที่ศูนย์ดูแลถ้าเกิดเกิดแผลกดทับนี่ก็แสดงให้เห็นแล้วว่าศูนย์ดูแลนั้นอาจจะดูแลไม่ดีเท่าที่ควรปล่อยให้สวมเสื้อผ้าสกปรกนะคะหรือเสื้อผ้าที่มันไม่เหมาะกับอากาศเลยหนาเกินไปบางเกินไป หรือว่าอยู่ในบ้านที่มีสภาพแวดล้อมที่อันตรายหรือสกปรกนะคะหรือเจ็บป่วยบ่อยขึ้นมากเลยนะอันนี้ก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่อาจจะเป็นสัญญาณของการถูกละเลยทำให้เกิดปัญหาด้านสุขภาพ นะวิธีการที่เราจะป้องกันเนาะไม่ให้ผู้สูงอายุถูกทำร้ายเนี่ยนะก็ในกรณีของถ้า เราเป็นผู้สูงอายุเองนะคะก็มีข้อแนะนำเหมือนกันให้แนะนำให้ผู้สูงอายุ มีการวางแผนความปลอดภัยให้กับตัวเองนะคะแผนความปลอดภัยคืออะไรแผนแผนความปลอดภัยก็คือแผนที่เราจะ ใช้ในการป้องกันนะคะสิ่งต่างๆที่อาจจะเป็นปัจจัยเสี่ยงนะที่จะทำให้เกิดอันตรายได้นะคือการวางแผนความปลอดภัยเนี้ยมันไม่ใช่การระงับหรือป้องกันไม่ให้การความเกิดเกิดอันตรายได้แต่เป็นการเตรียมความพร้อมที่จะช่วยให้เราสามารถที่จะดำเนินตามขั้นตอนต่างๆที่จำเป็นในกรณีที่เราภัยมาถึงตัวเราแล้วนะคะขั้นขั้นตอนที่แนะนำสำหรับผู้สูงอายุเองนะคะที่จะดูแลตัวเองให้ปลอดภัยได้ก็คืออันที่หนึ่งนะคะแนะนำให้ตั้งสัญญาณเตือนความปลอดภัยส่วนบุคคลนะเดี๋ยวนี้ถ้าสังเกตเนาะในโทรศัพท์มือถือเราก็จะมีปุ่มโทรศัพท์บนหน้าจอที่เป็นปุ่มฉุกเฉินที่มันเขียนว่า emergency นะคะอยู่ตรงหน้าจอเราก็แนะนำให้ผู้สูงอายุศึกษาวิธีการใช้งานให้ดีเผื่อว่าในกรณีที่จำเป็นเนาะที่ต้องใช้ในกรณีฉุกเฉินที่เป็นอันตรายกับตัวแล้วก็กดเรียกได้เลยนะ หรือในกรณีที่ผู้สูงอายุอยู่บ้านคนเดียวนะก็อาจจะต้องพูดคุยกับเพื่อนบ้านที่สนิทหรือไว้ใจได้อาจจะมีการติดตั้งกริ่งเดี๋ยวนี้มันมีกระดิ่งแบบที่ไร้สายเนาะถ้ามีกรณีฉุกเฉินก็อาจจะกดกริ่งไปดังบ้านเพื่อนบ้านเนี้ยนะคะก็เป็นหรือการสร้างรหัสอะไรขึ้นมาที่รู้กันระหว่างเรากับเพื่อนบ้านในกรณีที่มีเหตุฉุกเฉินนะคะก็แนะนำให้เก็บพวกรายชื่อหมายเลขโทรศัพท์ของลูกหลานหรือญาติสนิทเอาไว้กับตัวนะคะแล้วก็เลือกใช้โทรศัพท์มือถือที่ใช้ง่ายๆกดง่ายๆนะคะอ่านง่ายๆแล้วก็หมั่นติดตามข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องของภัยต่างๆพวกมิจฉาชีพต่างๆในรูปแบบที่มาเดี๋ยวนี้เยอะแยะเลยนะก็ระมัดระวังไว้ด้วยนะแล้วก็มีสติในการสื่อสารกับคนแปลกหน้าที่ไม่คุ้นเคยนะอย่าไปพูดคุยอะไรถ้าถ้าเป็นไปได้ก็ตัดทิ้งไปเลยนะคะแล้วก็ตรวจสอบความปลอดภัยของประตูหน้าต่างของบ้านเราให้ดีนะคะ ส่วนความปลอดภัยด้านการเงินที่แนะนำก็คือแนะนำให้ตรวจสอบดูว่าผู้ที่สามารถที่จะเข้าไปบัญชีธนาคารของเราเป็นใครบ้างนะคะก็ต้องมั่นใจว่าคนที่สามารถจะเข้าไปในบัญชีเราได้ก็ต้องเป็นคนที่เราไว้ใจได้จริงๆนะคะทบทวนในเรื่องของหนังสือมอบอำนาจพินัยกรรมอะไรถ้าใครให้เราเซ็นหนังสือมอบอำนาจอะไรก็ต้องดูให้ดีก่อนว่ามอบอำนาจเรื่องอะไร แล้วก็หลีกเลี่ยงการเก็บเงินสดไว้ที่บ้านนะคะหรือเก็บไว้ในตู้เซฟหรือของมีค่าต่างๆก็เก็บไว้ในตู้เซฟให้ดีก็แล้วกันถ้าเกิดจำเป็นต้องเก็บนะคะ แล้วก็ตั้งสัญญาณเตือนในกรณีที่บัญชีในธนาคารถูกอัดโดยถูกถูกหักไปอ่ะโดยอัตโนมัติอ่ะก็ตั้งเอาไว้ให้รู้ตัวว่ามีคนถอนเงินจากบัญชีเราไปแล้วนะอันนี้ก็ตั้งจากโทรศัพท์มือถือก็ได้นะคะแล้วก็กำหนดยอดเบิกเงินขั้นต่ำไว้ให้ต่ำที่สุดเลยนะเพื่อที่ป้องกันไม่ให้คนเข้ามาเบิกเงินเราไปได้นะคะ แล้วก็ตรวจสอบในเรื่องของเบอร์โทรศัพท์ฉุกเฉินอะไรก็จัดเตรียมไว้ให้ดีนะคะ ในกรณีของ การวางแผนรับมือถ้าถ้าเกิดเราเจอเรื่องฉุกเฉินที่เราถูกทำร้ายแล้วนะก็คือ ลองดูว่าเราวางรูทติ้งนะหมายถึงว่าเส้นทางว่าถ้าเกิดเราถูกทำร้ายเนี่ยเราจะวิ่งไปขอความช่วยเหลือที่ไหนเช่นในที่ป้อมป้อมยามหน้าหมู่บ้านนะหรือบ้านเพื่อนบ้านที่ใกล้ที่สุดหรือถ้าเกิดใครไม่ได้อยู่ในหมู่บ้านก็อาจจะไปตามแหล่งชุมชนร้านสะดวกซื้อที่เดินไปได้เนี่ยก็เพื่อขอความช่วยเหลือนะคะจัดเตรียมในเรื่องของกระเป๋าเอกสารฉุกเฉินยาที่จำเป็นเสื้อผ้าอะไรในกรณีที่ต้องลี้ภัยไปอยู่ที่อื่นก็จะมีของจำเป็นติดตัวไปด้วยนะแล้วก็ฝากสิ่งของสำคัญเช่นเงินกุญแจสำรองเอกสารสำคัญอะไรไว้กับคนที่คุณไว้ใจได้ต้องแน่ใจว่าไว้ใจได้จริงๆนะคะแล้วก็ประเมิน ความสามารถทางด้าน กายภาพของเราเองนะว่า เราสามารถที่จะหลีกหนีภัยอันตรายได้มากน้อยแค่ไหนนะคะเดินได้ไหมวิ่งได้ไหมนะคะ ถ้าในกรณีอันนี้สำหรับผู้สูงอายุนะเต็มตัวตัวเองนะถ้าในกรณีที่เรา สงสัยว่าผู้สูงอายุที่เราดูแลหรือผู้สูงอายุที่เรารู้จักถูกล่วงละเมิดเนี่ยนะคะ เราจะ ทำยังไงนะคะวิธีการแรกที่เขาแนะนำก็คือพูดคุยกับผู้สูงอายุที่เราคิดว่าเขาถูกล่วงละเมิดนะคะหรือถูกทำร้ายเนี่ยให้เขารู้สึกผ่อนคลายแล้วก็ ให้เขาคลายวิตกกังวลให้จิตใจสงบลงแล้วก็ ให้ผู้สูงอายุรู้ว่าเขามีสิทธิ์ที่จะ รู้สึกปลอดภัยสบายใจแล้วได้รับการปกป้อง นะคะแล้วก็สามารถที่จะขอความช่วยเหลือจากคนที่อยู่รอบข้างเขาได้จริงๆมีเหตุการณ์ ทำร้ายผู้สูงอายุ ที่เกิดขึ้นโดยที่ผู้สูงโดยที่เกิดขึ้นจากคนในบ้านเช่นลูกหลานเนี่ยซึ่งผู้สูงอายุ อาจจะมีลักษณะของการปกป้องคนที่ทำร้ายหรือเอาเปรียบผู้สูงอายุนะคะโดยเฉพาะเนี่ย ลูกลูกหลานหลานเพราะว่ากลัวว่าถ้าเปิดเผยความจริงแล้วลูกหลานจะเดือดร้อนหรือกลัวจะถูกทำร้ายอีกในอนาคตอันนี้ก็เจอบ่อยนะก็คือ คือมีอะไรเกิดขึ้นเราก็ไม่กล้าบอกนะซึ่งอันนี้เป็นเป็นเรื่องจำเป็นมากเลยที่เราจะต้องทำให้ผู้สูงอายุ ไว้ใจแล้วก็ถ้าเราเห็นว่าผู้สูงอายุยังตกอยู่ในอันตรายก็อาจจะต้องพาผู้สูงอายุออกจากสถานที่นั้นไปอยู่ ศูนย์ดูแลนะคะหรืออาจจะต้องหาที่ปลอดภัยให้ผู้สูงอายุได้พักพิงชั่วคราวก่อนในกรณีที่เราจำเป็นต้องพาผู้สูงอายุไปอยู่ที่บ้านพักผู้สูงอายุหรือศูนย์ดูแลเนี่ย เราก็ต้องหมั่นไปเยี่ยมเยียนบ่อยๆนะผู้สูงอายุก็ไปแล้วก็ต้องคอยสังเกตดูว่ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรต่างๆที่เมื่อกี้นี้บอกนะหรือแม้กระทั่งในกรณีที่เราจ้างผู้ดูแลมาอยู่ที่บ้านเราเอง เราอาจจะต้องปล่อยจำเป็นที่ต้องปล่อยให้ผู้สูงอายุอยู่กับผู้ดูแลที่จ้างมาตามลำพังในช่วงกลางวันในขณะที่ลูกหลานออกไปทำงานก็ต้องคอยหมั่นตรวจสอบอาจจะแอบตั้งกล้องวงจรปิดเอาไว้เพื่อตรวจสอบพฤติกรรมต่างๆในบ้านนะในขณะที่เราไม่อยู่ด้วยนะ ทีนี้ถ้าเกิดกรณีที่เราสงสัยว่าผู้สูงอายุของเราที่เรารู้จักเนี่ยนะคะจะเป็นคนผู้สูงอายุในบ้านหรือจะเป็นคนรู้จัก กำลังตกเป็นเหยื่อของการถูกทำร้ายเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเราอาจจะต้องปรึกษา เอ่อเพื่อนหรือสมาชิกในครอบครัวนะพร้อมกับรายงานไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องยกตัวอย่างนะเช่นถ้าเราพาผู้สูงอายุไปอยู่ที่บ้านพักคนชราหรือศูนย์ดูแลผู้สูงอายุแล้วเราพบว่าผู้สูงอายุของเรามีความผิดปกติ เราก็จำเป็นจะต้องคุยกับเจ้าของศูนย์อย่างชัดเจนเลยนะถ้าคุยกันรู้เรื่องเจ้าของศูนย์มีการแก้ปัญหาก็จบไปแต่ถ้าคุยกันไม่รู้เรื่องก็อาจจะต้อง เอ่อติดต่อไปยังหน่วยงานอื่นๆที่เกี่ยวข้องมีหน่วยงานอะไรบ้างนะเช่นเราสามารถจะแจ้งไปที่กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะซึ่งอันนี้เขาจะมีสายด่วนพม.ขอความช่วยเหลือได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะ หนึ่งสามศูนย์ศูนย์ ถ้าในกรณีที่เราพบเจอว่าผู้สูงอายุถูกทำร้ายเราก็ติดต่อไปที่นี่ได้ หรือว่าโทรไปแจ้งมูลมูลนิธิ สถาบันวิจัยและพัฒนาผู้สูงอายุไทยนะอันนี้เขาก็เป็นหน่วยงานที่รับดูแลผู้สูงอายุนะหรือกรมกิจการผู้สูงอายุก็ติดต่อได้แต่ถ้าในกรณีที่มีเหตุการณ์รุนแรงมากๆนะคะเราอาจจะต้องโทรแจ้งตำรวจนะคือหนึ่งเก้าหนึ่งหรือถ้าในกรณีที่ผู้สูงอายุเกิดการบาดเจ็บหรือเป็นอันตรายต่อสุขภาพอะไรเงี้ยก็อาจจะต้องส่งโรงพยาบาลหรือแจ้งเอ่ออพปรหรือรถโรงพยาบาลฉุกเฉินโดยด่วนนะคะอันนี้ก็อย่าคือก็แนะนำว่าอย่าปล่อยให้ถึง เอ่อเลือดตกยางออกกันเลยนะเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ เอ่อในฐานะที่เราเป็นญาติ แล้วก็ถ้าเกิดในกรณีที่มีผู้สูงอายุอยู่ที่บ้าน เราก็จำเป็นที่จะต้องหมั่นสังเกตให้ดีนะว่าผู้สูงอายุเอ่อยังสบายดีอยู่ไหมนะคะมีความผิดปกติอะไรหรือเปล่าอย่างที่บอกทั้งทางด้านร่างกายแล้วก็จิตใจนะคะ อย่าลืมว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากเพราะว่าผู้สูงอายุเป็นกลุ่มเปราะบางในสังคมที่จำเป็นจะต้องได้รับความช่วยเหลือจากผู้ดูแล แล้วก็ลูกหลานในบ้านให้มีความปลอดภัยแล้วก็มีคุณภาพชีวิตที่ดีนะคะเอาละค่ะวันนี้เวลาหมดลงอีกแล้วนะคะขอขอบคุณที่ติดตามฟังรายการนะคะแล้วกลับมาพบกันใหม่ครั้งหน้านะคะสวัสดีค่ะ